เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้นะคะ มาดูในส่วนของนก น่าจะนกแก้วนะคะ อยู่ข้างบนส่งเสียงร้อง
โอเค ดูตัวนั้นสิ เห็นไหม ไปเร็วเร็วเข้ามา ไม่รู้เขาจะให้เข้าหรือเปล่านะ โอ้ ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เราเดินมาทางนี้ป่ะค่อยๆเดินไปแม่ระวังลูกลื่นนะ
ตาดิชื้นเลย
ป่าดิบชื้น
ไม่เห็น
โอ้ มันมีไก่ด้วยหนูยิ้ม เหมือนบ้านปู่เลย ดูสิไก่เหมือนปู่ของบ้านปู่เลยอันนี้เป็นไก่พันธุ์แคะลูก เนี่ยไก่พันธุ์แคะแม่
ค่ะเขาให้ไป เข้าไปโซนนี้เหรอ
ใช่เขามาให้เขาให้มาโซนนี้ได้ค่ะลูก เขาให้มาโซนนี้ได้ค่ะ
เขาไม่ให้มาโซนไหน
เมื่อกี้เขาไม่ให้เข้าไงครับเมื่อเขาปิดค่ะเขาเข้าทางนี้ทางเดียวค่ะ
อาจจะพ่อเปิดฝั่งเดียวด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้
อีกฝั่งไม่ได้ลองเปิด
แม่บ้านของไก่
อันนี้บ้านของไก่ใช่
มันนี้ไก่
ดูนี่ไงไก่กุ๊กกุ๊กไก่ตัวเล็กนะ ไก่ตัวเล็ก
มันฟักอยู่
มันฟักอยู่เหรอ
มันมีลูกอยู่ในท้องอยู่เลย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
โอ้ดูดิมีต้นกล้วย ทำไงดี
เอาหลบต้นกล้วยหน่อยหลบต้นกล้วยหน่อย
อย่าลืมกดติดตาม กระดิ่งด้วยนะ เขาบอกว่าจำได้กระดิ่งนะ
จะไปทางไหนหนูยิ้มอ่ะไปทางนี้เหรออ่ะไปทางนี้อ่ะไปทางนี้ไปทางนี้หนูยิ้มหนูแย้มอย่าไปทางนี้ไป ทางนี้น่าสนใจโอ้โหดูสิ
ต้นไทร
แม่ขึ้นไปก่อนไปงั้นนะ
ใจ
โอ้
ว้าว
ไม่ช่วยกัน
มันกันฝนได้ตรงนี้
ไก่ก็
ฮะ
ไก่ก็อยู่ตรงนู้น
โอ้ดูสิ
เราได้ของ
โอ้ดูนี่ดิแม่
นู่นนู่นนู่น
หนูยิ้มหนูแย้มดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูตรงนี้ก่อน ไม่ตรงนี้แม่ดูนี่
รู้ได้ไง
เห็นไหม อันนี้ไก่จะอยู่ตรงนี้เวลาแบบฝนตกเวลามานอนก็เขาจะมานอนอยู่ตรงนี้ลูก เห็นไหม
ไก่มันจะนอนอยู่ตรงนี้
ใช่
แม่เห็นนกเงือกไหม
เป็นซุ้มเป็นซุ้มมันอย่างกับบ้านเลย
นกเงือกแทมปิเตอร์
ไหนคะ
เคยเห็นของ
โอ้นกเงือกเห็นไหม
จริงนี่แหละ นกเงือก
นี่นกเงือก
โอ้นะเขาทำไก่ฟ้าสีทองอ่ะไก่ที่แดจังกึมอ่ะ
นกอะไร อ๋อไหน
นั่นอ่ะนู่นอ่ะสวยๆใช่ไหมข้างในกรงอ่ะ
อ๋อใช่ไก่ฟ้าสีทองถ้าน้องๆที่เคยดูแดจังกึมก็คือจะเห็นนะ นี่ โอ้ยไก่ฟ้า ไก่ฟ้า ที่ในละครไดจังกึมนะครับเนี่ย น่าใช่สวยมากๆเลยอ่ะ สิ โอ้ สวยมากเลย
นกประจำชาติไทยเลยนะ
อะไรคะ
ไก่ฟ้าพญาลอนี่
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
นี่ไงนกประจำชาติไทยไก่ฟ้าพญาลอสวยนะดูหัวมันจะมีหัวไม่เหมือนอันอื่นไงหัวมันจะเหมือนแบบเก้งๆออกมาหน่อย
นี่นะ นี่เหรออันนี้คือนกประจำชาติของไทยนะครับของประเทศเราเลยนะ พ่อบอมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวดูชัดๆกัน อะไรคะ โอ้
ไก่อยู่ข้างล่างตัว
ไก่เต็มเลย โอ้ โอ้โห ไก่เต็มเลย โอ้โห คือเขาก็ทำดีนะสร้างเป็นแบบซุ้มๆให้เลย ให้อยู่เลย นี่ดูดิ สร้างเป็นซุ้มๆให้ไก่อยู่หมดเลยอ่ะ เจ๋งอ่ะ
โอ้ มาคอ
โอ้นกมาคอเหรอนกแก้วมาคอ
เขียนว่า
นี่ไงนกแก้วมาคอ อยู่บนนู่นไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นนะเพราะดีว่าพ่อบอมไม่ได้เอาเลนนั้นมาอยู่ในกระเป๋า เออได้เหรอแม่
ระวังค่ะลูก ข้ามมาลูกไหม
อู้
ข้ามมา เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยว พ่อจะเอา เอาไป เดี๋ยวแป๊บนึง เห็นไหมพ่อเมื่อกี้พ่อไปเปิดอีกทางนึง
เออ เมื่อกี้พ่อผลักมาอีกทางนึงไง
ผลักอีกประตู
ทำไมถึงห้าม
อันนี้ก็เราก็พาดูสัตว์ปีก
ใช่สัตว์ปีกไม่ว่าจะ
เหมือนรวมสัตว์ปีกก็คือนกกับไก่เนาะ
เป็นนกไก่ ชนิดต่างๆนะคะ
ไปดูกว้าง
ใช่ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆของกวางด้วยลูกดูสิ เขาสร้างตรงนี้ให้กวางอยู่ด้วยเห็นไหมลูก
กว้างก็อยู่ค่ะแม่มันอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่มันอยู่ข้างใน
อ๋อใช่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ